รู้อ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก ดีกว่าจักทำเก่งอวดเบ่งเขา คุณความดีแม้เห็นเป็นแค่เงา แต่ติดตามตัวเราไปจนตาย คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง 10 ข้อดีของการมีมารยาททางสังคม มารยาทที่ดีที่คนวางตัวอยู่ในสังคมเป็นเขาชอบใช้กัน ท่านผู้ฟังครับ หากว่าจะกล่าวถึงการอยู่ร่วมกันในสังคมใหญ่ สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆ ที่เราท่านทั้งหลายก็ควรที่จะมีให้มากนั้น ก็คือเรื่องของมารยาท ก็เพราะว่ามันเป็นการบ่งบอกถึงนิสัยของเราครับ ว่าเรานั้นเป็นคนอย่างไร และนี่ก็คือ10ข้อของการมีมารยาททางสังคมที่ดี ที่เมื่อทำแล้ว มันก็ดีต่อคนรอบข้าง คนที่อยู่เป็นเขาก็ชอบใช้ คนสุภาพจะเป็นคนที่มีจิตใจสูง เป็นผู้มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ก็เพราะว่าคนที่มีอะไรในตัวเองแล้ว ก็จึงจะสุภาพอ่อนน้อมได้ครับ ความสุภาพอ่อนน้อมมิได้เกิดจากความเกรงกลัวแต่อย่างใด แต่ทว่ามันก็ถือว่าเป็นความกล้าหาญอย่างหนึ่งครับ และ10มารยาทที่ดีทั้ง10ข้อที่เราควรจะมีนั้น ก็มีให้ได้พิจารณาดังต่อไปนี้ครับ ในข้อที่1ก็คือเมื่อเวลาที่เรานั้นได้ไปพักแรมกับคนอื่น เมื่อมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในห้องนั้นกำลังนอนหลับพักผ่อน เราก็จำเป็นจะต้องรู้จักหยุดที่จะพูดคุยหัวเราะเสียงดังบ้างครับ และหากว่ามีเรื่องที่จะคุยกันจริงๆ ก็ควรที่จะออกจากห้องพักไปคุยข้างนอกเสียก่อนครับ ข้อที่2ใช้คำว่าขอบคุณนะ แทนคำว่าขอบคุณ และถึงแม้ว่าคำสองคำนี้มันอาจจะต่างกันเพียงแค่คำเดียวเท่านั้น แต่ถ้าว่าคนฟังเขาก็จะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างกันครับ ข้อที่3เวลาที่เราทำอะไรผิดพลาด อย่าได้พยายามที่จะหาข้อแก้ตัว หรือการแถจนสีข้างถลอก เมื่อเราทำผิดมันก็คือผิดครับ ยอมรับผิดแบบแมนๆเขาก็สามารถที่จะให้อภัยได้ง่าย ไม่ยอมรับผิดแถมยังพลานใส่ ก็ขอเรียนให้ได้ทราบเลยครับว่านั่นมันก็ทำให้คนทั่วไปเขาหมั่นไส้ครับ ข้อที่4อย่าฝากความลับไว้กับสายลม ก็เพราะว่าสายลมมันก็จะพัดกระพือมันไปทั่วผืนป่า ก็หมายความว่าเมื่อเราจะบอกความลับกับใครนั้นก็ควรที่จะพิจารณาไตร่ตรองให้ดีครับ ว่าสิ่งที่เราจะพูดและคนที่เราจะบอกนั้นจะมีผลดีหรือผลเสียส่งมาภายหลังอย่างไร ก็จึงควรที่จะใคร่ครวญให้มากครับ ข้อที่5อย่าเพิ่งทำตัวสนิทสนมกับใครให้มันเร็วมากจนเกินไป ในบางครั้งเราก็อย่าเพิ่งคิดไปเองครับ ว่าเพียงแค่การคุยถูกคอนั้นก็ถือได้ว่าเป็นมิตรแท้หรือสหายที่แท้จริงแล้ว เพิ่งเริ่มรู้จักกันบางคนเขาก็ยังไม่ออกลายเท่านั้นเองครับ ข้อที่6สิ่งใดที่ไม่ควรพูดต่อหน้าคนอื่น เราก็ไม่ควรพูดลับหลังคนอื่นเช่นกันครับ สิ่งไหนก็ตามที่เราไม่ชอบให้คนอื่นทำ เราก็อย่าทำสิ่งนั้นกับคนอื่นด้วยเช่นกันครับ ข้อที่7ต่อให้ใครยินดีให้เรายืมโทรศัพท์ใช้แล้วก็ต้องรีบส่งคืน และหากว่าใครที่เปิดรูปในโทรศัพท์ให้ดู เมื่อดูรูปนั้นเสร็จก็ส่งคืน อย่าเสียมารยาทโดยการเลื่อนดูรูปอื่นๆต่อ เหตุผลเดียวกันนั้นก็หากว่าใครที่เขามายืมโทรศัพท์เรา เราก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวจริงไหมล่ะครับ ข้อที่8ในเวลาที่เราโมโหจนขาดสติ อย่าเพิ่งไปพ่นคำพูดที่ไม่ดีรัวใส่ฝ่ายตรงข้าม ก็เพราะเมื่อสงครามมันสงบแล้ว เมื่อใดที่เรื่องจบแต่ทว่าแผลนั้นมันก็ไม่มีทางที่จะลบไปจากใจเขาได้อย่างสนิทครับ ข้อที่9เวลาที่ได้รับข้อความแชท อย่ากดเข้าไปอ่านแต่ไม่ตอบ ก็เพราะต่อให้ไม่อยากจะเสวนาด้วยเท่าไหร่ หรือว่าเราอาจจะยังไม่สะดวกอาจจะยังไม่ว่างที่จะตอบ ก็หากว่าเราได้เปิดอ่านข้อความนั้นแล้วเราก็อาจจะส่งสติกเกอร์หรืออีโมชันไปก็ยังดีครับ การที่เราไม่ตอบข้อความ มันก็ไม่ใช่การแสดงถึงการถือไพ่ที่เหนือกว่า และมันก็ไม่ได้แสดงว่าเราเป็นคนสำคัญกว่าคนอื่น ที่ทุกคนจะต้องมาให้ความสนใจ แต่มันอาจจะหมายถึงว่าเราเป็นคนไม่มีมารยาท และเมื่อทำแบบนี้บ่อยๆ สักวันหนึ่งก็อาจจะไม่มีใครแชทหาอีกก็ได้ครับ และก็มาถึงข้อสุดท้าย ข้อที่10 ให้เกียรติพนักงานบริการที่เราได้ไปใช้บริการ ก็หากว่าเราอยากจะได้รับการบริการที่ดี เขาก็อยากที่จะเจอลูกค้าที่นิสัยดีเช่นกันครับ ในข้อนี้ก็ใจเขาใจเรา ก็หากว่าเราเลือกงานได้ มันก็ไม่แน่ว่าเราก็คงอยากที่จะทำงานอย่างอื่นแทนเหมือนกัน จริงไหมล่ะครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมานำเสนอกันในอีกหัวข้อหนึ่งเช่นเคยนะครับ กับหัวข้อเรื่อง ใช้ชีวิตให้มีความสุขในยุคนี้ ด้วย5วิธีที่คุณก็ทำได้ ท่านผู้ฟังครับ และก็แน่นอนครับว่า คนเราทุกๆคนบนโลกโดยมากนั้น ก็ล้วนแล้วแต่อยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนบนโลกใบนี้ ที่จะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบที่ตนเองต้องการได้เสมอไป และยิ่งในยุคสมัยปัจจุบันนี้ ก็ได้มีการแข่งขันกันมากมายเกิดขึ้น ทำให้ทุกคนนั้นก็ล้วนมุ่งความสนใจไปที่เรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน ชื่อเสียงเกียรติยศเงินทอง จนกระทั่งในบางครั้งก็อาจจะหลงลืมเป้าหมายของชีวิตตนเองไปว่า เป้าหมายในชีวิตตนเองนั้นคืออะไร และยิ่งทุกวันนี้ สื่อโฆษณาต่างๆ และค่านิยมต่างๆมากมาย ก็มักที่จะบิดเบียนการใช้ชีวิตของเรา และก็มีอิทธิพลเป็นอย่างมากที่ทำให้เราได้ใช้ชีวิตได้ยากยิ่งขึ้น แล้วเราจะใช้ชีวิตให้มีความสุขในยุคนี้ได้อย่างไร ผมก็จึงขอนำพาท่านผู้ฟังมาพิจารณาถึง5วิธีการใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุข ก็มีให้ได้พิจารณา5วิธีการดังต่อไปนี้ครับ วิธีการที่1ก็คือการวางแผนในชีวิต และรับผิดชอบต่อหน้าที่ คำว่าหน้าที่ในที่นี้ ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมี และก็จะต้องรับผิดชอบ ก็อยากจะขอให้จงจัดการกับทุกอย่าง แล้วก็วางแผนไว้ให้เป็นระเบียบ ไม่เช่นนั้นแล้ว เราก็จะไม่มีความสุข เพราะหากว่าเราไม่มีระเบียบแบบแผนในชีวิต ไม่รู้จักหน้าที่ของตนเอง หากถึงเวลาที่จะต้องจ่ายบิล เราก็อาจจะมีเงินไม่พอ หรือแม้แต่เงินหมดก่อนสิ้นเดือนก็ได้ครับ วิธีการที่2รักตัวเอง และจงรักให้มากขึ้นในทุกๆวัน ก็หากว่าเราไม่สามารถที่จะรักตัวเองได้ แล้วเราจะไปหวังรักใครได้ล่ะครับ หรือแม้แต่จะหวังให้ใครมารักเรา ก็เพราะว่าการรักตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็เพราะว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราสามารถมีชีวิตอยู่ได้ และดำรงชีวิตต่อไปได้นั้น ก็คือการที่เรารักตัวเองให้เป็นนี่แหละครับ ก็ถึงแม้ว่าในบางครั้ง มันก็อาจจะดูเหมือนว่าเป็นการเห็นแก่ตัวไปบ้าง แต่ทว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์ให้ใครก็ตามเข้ามาในชีวิตของเรา แล้วก็ทำร้ายหรือแย่งชิงความสุขที่เป็นของเราออกไปครับ วิธีการที่3ซื่อสัตย์กับตัวเอง มันก็อาจจะมีเหตุผลที่ดีๆมากมายที่จะทำให้เราโกหกผู้อื่น แต่ก็อยากที่จะให้เราได้ทบทวนกับตัวเองให้ดีๆครับ ว่ามันมีเหตุผลอะไรกัน ที่เราจะต้องโกหกตัวเอง เมื่อใดที่เราโกหกตนเองนั้น ก็เป็นตัวของเราละครับ ที่จะรู้แก่ใจดีที่สุด และเมื่อใดที่เราเริ่มไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง วิธีการง่ายๆ เพียงแค่ทำใจยอมรับ และเปลี่ยนมันเป็นพลังให้เราก้าวต่อไป การซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ก็ยังเป็นอีกหนึ่งวิธี ที่จะแสดงให้เห็นว่าเราเคารพตัวเองมากแค่ไหนอีกด้วยครับ วิธีการที่4ซึมซับช่วงเวลาดีๆ ก็หากว่าเราได้มีช่วงเวลาที่ดีๆในชีวิต ก็จงอย่าได้เร่งรีบให้มันผ่านพ้นวันไปไวๆ แต่ก็จงได้อยู่กับมัน และก็ซึมซับมันไว้ ก็เพราะว่าโอกาสดีๆแบบนี้ มันก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆนัก ฉะนั้นแล้วก็จงได้ซึมซับเก็บไว้ในความทรงจำ ก็เผื่อว่าสักวันหนึ่ง หากว่าเรารู้สึกแย่ ก็ขอให้คิดถึงช่วงเวลาเหล่านี้ล่ะครับ ก็เพื่อจะเป็นกำลังใจและย้ำเตือนว่าชีวิตนี้ เมื่อมีช่วงเวลาที่มันแย่ๆ มันก็มักจะมีช่วงเวลาที่ดีๆผ่านเข้ามาเสมอ และในทางกลับกันนั้น หากว่าวันนี้เรามีความสุข ก็ขอให้เราจงได้ทำใจ ได้เตรียมใจที่จะยอมรับว่าวันข้างหน้านั้น มันก็จะต้องมีความทุกข์เข้ามาเช่นกันครับ และวิธีการสุดท้าย ก็คือการกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ก็ไม่เพียงแต่ว่าเราจะต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ของเราเท่านั้น แต่ทว่าการกตัญญูรู้คุณต่อบุคคลใดก็ตาม ที่เราก็เห็นว่าเขาเคยมีพระคุณต่อเรา ได้เคยเกื้อกูลช่วยเหลือเรานั้น ก็ถือเป็นเรื่องที่สมควรจะกระทำอย่างยิ่ง ก็เพราะหากไม่มีพวกเขาเหล่านั้น เราก็อาจจะไม่มีโอกาสได้มาอยู่ในจุดๆนี้ได้ครับ และถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็จงได้ตอบแทนบุญคุณในวันที่เรายังมีโอกาส ก่อนที่ทุกอย่างนั้นมันก็อาจจะสายเกินไปก็ได้ครับ และก็หวังว่า5เคล็ดลับง่ายๆเหล่านี้จะช่วยให้ท่านผู้ฟังหลายๆท่าน ได้ใช้ชีวิตได้อย่างแฮปปี้และมีความสุขมากกว่าเดิมนะครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง 10 ทักษะในยุคนี้ที่ต้องมีเพื่อเอาตัวรอด ท่านผู้ฟังครับ โลกของเราในยุคสมัยปัจจุบันนี้ ได้เปลี่ยนให้มนุษย์งานในยุค 2021 ต้องเจอกับโจทย์ที่ท้าทายมากกว่าเดิม ก็เพราะนอกจากการที่จะต้องรักษาชีวิตให้รอด ต้องทำความคุ้นเคยกับวิถีชีวิตใหม่ หรือที่เรียกกันว่า New Normal ต่างๆแล้ว เชื่อว่าหลายๆคนก็ยังจะต้องรักษาเก้าอี้ในออฟฟิศของคุณไว้ให้เหนียวแน่นอีกต่างหาก ก็เพราะในยุคที่ตำแหน่งงานน้อยลง บริษัทมีตัวเลือกที่มากขึ้น ทักษะอะไรที่จะทำให้บริษัทตัดสินใจที่จะเลือกเราเข้าทำงาน หรือไปต่อ ทักษะอะไรที่ AI ไม่สามารถทดแทนเราได้ แล้วทักษะอะไรที่จะช่วยให้เรามีที่ยืนในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 ที่กำลังจะมาถึงนี้ได้ และทักษะการเอาตัวรอดกับวิถีชีวิตใหม่ที่ว่านี้ ก็มีให้ได้พิจารณากันทั้งหมด 10 ข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 ก็คือความสามารถในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน การแก้ปัญหาด้วยมุมมองและวิธีที่หลากหลาย ก็เพื่อที่จะให้เราจัดการกับปัญหาที่ซับซ้อนมากกว่าเดิมได้นั่นเองครับ ข้อที่ 2 การคิดอย่างมีวิจารณญาณ ก็คือการใช้เหตุผลคิด วิเคราะห์ และเปรียบเทียบข้อดีข้อด้อย หรือก็คือวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างมีระบบนั่นเองครับ ข้อที่ 3 ความคิดสร้างสรรค์ ก็คือการสร้างสรรค์ไอเดียแปลกใหม่ในการแก้ปัญหา หรือการเพิ่มทางเลือกให้มีทางออกในชีวิตมากขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่ 4 ก็คือการบริหารจัดการคน การบริหารคนให้ตรงกับงาน ก็จะเป็นการเติมแรงจูงใจให้สร้างผลงานได้ดีที่สุดครับ ข้อที่ 5 ความสามารถในการร่วมมือกับผู้อื่น หรือก็คือการจัดการพฤติกรรมของตัวเองให้สามารถทำงานกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นครับ ข้อที่ 6 ทักษะความฉลาดทางอารมณ์ ก็คือการรับรู้ถึงพฤติกรรมของอีกฝ่ายได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งก็จะทำให้เข้าใจว่าทำไมอีกฝ่ายเขาถึงทำเช่นนั้นนั่นเองครับ ข้อที่ 7 ทักษะการประเมินและการตัดสินใจ ซึ่งก็คือการประเมินและสามารถที่จะตัดสินใจในการทำงานได้ด้วยตัวเอง โดยที่จะต้องใช้วิธีการที่ถูกต้องและเหมาะสมด้วยครับ ข้อที่ 8 ทักษะที่มีใจรักการบริการ มีจิตอาสาและเสียสละ โดยการที่เราหาวิธีการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างกระตือรือร้นครับ ข้อที่ 9 ทักษะการเจรจาต่อรอง ก็จะช่วยลดช่องว่างทางความคิด และก็ประสานผลประโยชน์ให้วินวินได้ทั้งสองฝ่ายครับ และก็มาถึงข้อสุดท้าย ข้อที่ 10 ก็คือการใช้ทักษะความยืดหยุ่นทางความคิด ใช้หลักการหลากหลาย เพื่อจัดลำดับและปรับวิธีการทำงานต่างๆ ด้วยความคิดของเราที่มีความสร้างสรรค์นั่นเองครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสม กับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมา จนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงาม ในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ